สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับ วันนี้กันในเกม Mega Awaken นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาลุยกันต่อนะครับ ก็สำหรับเกมนี้เป็นเกมใหม่นะ เปิดมาได้สัปดาห์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทำอะไรบ้างติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่ตามเกมนี้รับชมคลิปอื่นผ่าน playlist ได้นะ Mega Awaken นะครับ อยู่ที่อ่าใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับสำหรับ อ่า Mega Awaken นะครับ ก็ ตอนนี้นะครับเลเวลสามสิบแล้วนะครับผม พลังเนี่ยประมาณเกือบ สามหมื่น แล้วนะครับผม ก็มีกิจกรรมในส่วนของกิจกรรมไคโอก้านะครับอ่ายังอยู่นะกาชาไคโอก้านะ ซึ่งเดี๋ยวผมยัดก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ติดอันดับอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าจบกิจกรรมเนี่ยยังจะติดอันดับอยู่หรือเปล่านะ ก็อยากได้เหมือนกันนะครับเป็น S บวกตัวแรกนะครับ นี่ครับก็ตอนนี้ผมอยู่อันดับเจ็ดโอ้โหอันดับเจ็ดเลยนะฮะ ล่วงไปไกลเลยนะครับ อันดับเจ็ดเนี่ยจะได้แค่แปดสิบเศษนะครับผม สี่ถึงยังไงผมก็ต้องเกาะสี่ถึงหกให้ได้ก่อนเพราะว่า คะแนนเพชรมันได้แค่สามสิบห้านะครับสามเก้าห้าศูนย์นะฮะ ถ้าคุณ จะติดหนึ่งในอันดับสามคุณจะต้องมีการใช้คะแนนอยู่ที่ ห้าพัน นะฮะ ผมกดยัดเข้าไปก่อนตอนนี้ขึ้นมาอันดับห้าแล้วนะครับ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ แต้ม ก็ถือว่าได้นะเพียงพออยู่นะครับ สี่ถึงหก นะฮะก็ได้อยู่นะ อ่ะโอเคไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เพชรหมดแล้วด้วยนะครับเหลืออีก หนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะ อ่ะต่อเลยแล้วกันนะครับก็มีกิจกรรม อ่าการผจญภัยของเจสซี่ก็คืออ่ามูซาชินะครับเป็นทอลูกเต่าเนาะ จริงกิจนี้ไม่มีเลยเลยนะเนี่ยได้ของน้อยมากนะฮะ โอเค ลองทอยไปเรื่อยแล้วกันนะครับ นี่ ปึ๊บ เดี๋ยววันนี้มาสุ่มกาชากันหน่อยดีกว่านะเผื่อ ได้สีดาวบ้างนะ Pokemon สีดาวอะไรเงี้ย อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับ ก็มาทำ quest รายวันกันดีกว่านะครับ นี่ไงเข้าสู่ระบบนี่ครับอุ้ยได้เพชรสองพันนะครับอุ้ยแจ่มเลยนะฮะตัวกาชาอีกยี่สิบนะครับผม คือเกมนี้แม่งแจกโคตรเยอะนะครับผ่านมาประมาณสิบวันแล้วนะเกมนี้ สิบวันเนี่ยแจกเยอะมากนะครับแจกเพชรนี่ผมได้เพชรจากเกมนี้ไปประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่น เพชรได้แล้วมั้ย ตั๋วกาชาประมาณสองร้อยใบนะครับคือแบบสุ่มกระจายอ่ะ เดี๋ยวสะสมอีกเรามาสุ่มต่อนะ นี่ครับได้เพชรรายวันอีกนะครับ ร้านค้าเออร้านค้า ไปสุ่ม shop กันนิดนึงนะครับ สุ่ม shop ระบบเกมยังไม่ไม่เยอะมากนะ เล่นง่ายอยู่เกมนี้นะครับ ระบบมันยังไม่เยอะนะฮะ ก็หลังจากที่ทำ quest เสร็จ เราใช้เวลาทำ quest เกมนี้ประมาณสิบนาทีนะ ก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับ ก็ที่เหลือเลยก็โซโล่ด่านผจญภัยเลยนะครับ เพราะว่ามันได้เพชรได้อะไรด้วยนะครับ ได้ของได้อะไรด้วยนะฮะ แล้วก็ปลดล็อกเกี่ยวกับ achievement ตัวละครด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปลงด่านผจญภัยเยอะๆนะครับผมพลังกายที่มีอยู่เนาะ อู้ได้ถังพลังกายมาอีกหนึ่งร้อยนะครับ แจ่มเลยนะครับ อ่ะแล้วมันก็จะมีกิจกรรมแต่ละวันด้วยนะ ให้ให้กดเข้ามาดูแล้วกันว่ากิจกรรมแต่ละอันเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยมีกิจกรรมต่างหากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปตี dungeon กันดีกว่า dungeon ทองเนาะกับของ อี เอ็กซ์ พี มันจะมี dungeon ทองกับ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ที่เปิดมาใหม่นะครับ เดี๋ยวไปตี dungeon อี พี ก่อนนะครับ เป็น dungeon คาบิกอนเนาะ มันก็จะให้ตีคาบิกอนเพื่อได้พวกอ่าลูกอมอะนะครับ ที่ไปอัพ อี เอ็กซ์ พี Pokemon ได้นะครับ นี่ไงนะครับ เราก็กดข้ามไปเลยแล้วไม่ต้องเล่นเองก็ได้พูดถึงนะ หรือจะดูแอนิเมชันดูอะไรไปก่อนก็ได้แล้วแต่นะครับ นี่ครับ perfect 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 สวยงาม สี่หมื่นโอ้โห damage ดี ปักเขาให้ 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 ตุ๊บโอ้โห อีกทีนึง อีกทีนึง โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ dungeon คาปิกอนอู้ได้มาโคตรเยอะเลยนะครับ สองร้อยกว่าชิ้นนะ ก็เป็น dungeon ก็มี cooldown ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น dungeon ทองที่เราเคยเล่นกันนะ อ่ะ โอเค ก็มาเล่นทุกวันนะครับ เล่นได้วันละสองรอบมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ครับอันนี้จะเป็น dungeon เนียสนะครับ dungeon เนียสเป็น dungeon ทองเนาะ โอเค ก็ได้มาเท่าไหร่หูได้เยอะอยู่นะ เกือบเจ็ดสิบก้อนนะนะครับผม อ่า โอเค ก็มี cooldown ประมาณสิบนาทีนะฮะ ถึงจะเข้ามาเล่นใหม่ได้ อ่ะ ต่อมาเรามาเล่นหอคอยกันต่อ อ่า มาเจอที่ชั้นสิบเจ็ดเลยนะครับ ก็ข้าม โอ้โห นี่ของที่ได้รับนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราใส่ buff ก่อนแล้วกันนะฮะ ใส่ buff ก่อน เหมือนเกมโปเกสก้าเลยนะครับ ใส่ buff หอคอยเนาะ พลังกาย energy ไม่ต้องใส่นะครับ ไว้ใช้ตอนที่เล่นจริงๆนะครับ โอเค เปิดกล่อง อ่า ได้ของมา อู้ได้ อี พี อีกแล้วนะ โอเค เรามาสู้กันดูนะครับว่าจะได้ชั้นที่เท่าไหร่วันนี้ อ่ะ เปิดที่ชั้นสิบเจ็ดก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ก็ โอ้ เดี๋ยวเลือกตัวที่พอสู้ได้ก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้พลังอยู่ที่ สามหมื่น นะครับ สามหมื่นแปดร้อย นะ ก็โอเคอยู่นะครับ เลเวลสามสิบตัวแล้วก็ยัดไปหมดละ ก็จัดประมาณนี้แหละ เดี๋ยวข้ามได้เลยนะครับ จริงๆเล่นเองก็ได้ เดี๋ยวผมขอดูแอนิเมชันของตัว ultimate หน่อยแล้วกัน นี่ครับ เรียงตัวเลย โอ้โหไม่มีเลยนะฮัสซัมนี่สตอนครับ เอลิซโดอ๋อพ่นมาแถวตรงนะฮะมา บานาครับ บานาใช้เป็นอ่า Solar Beam นะตุ้ม เป็นแถวตรงเหมือนกันเนาะ ต่อมาครับคิวคอนเป็นกลุ่มเนาะตัวนี้ เอ แอล อี นะครับทุกตัว สุดท้ายเป็นกระดอสนะครับเอ้ากระดอสไม่ถึง turn กระดอสเนี่ยน่าจะเป็น อ่า คลื่นน้ำคลื่นน้ำเนาะ สงสัยไม่ได้ใช้นะครับจบอดใช้เลยนะฮะตายก่อน <laughs> อ่าโอเคแต่ว่าช้าสุดนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้พยายามทำให้ได้สามดาวนะจะได้แต้มเยอะนะครับ หนึ่งดาวก็ได้ไม่เป็นไรถ้าเกิดไม่ไหว โอเค โอเคครับชั้นยี่สิบเจ็ดนะฮะ ก็ได้หลายชั้นอยู่วันนี้ Pokemon ก็ตายไปหลายตัวนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวนี่เลยมาถึงอันติกันเลยครับ ตูมโอ้โหอันติไม่มีเลยเลยตัวนี้โอ้โห เป็น Pokemon ที่กะโหลกกะลามากตัวนี้ โอ้โห อ่ะแพ้เลยนะครับอ่ะจบไปนะครับกิจกรรมของ Tower นะหอคอยนะครับผม เนี่ยก็หมดแล้วไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะตรงนี้นะครับก็ไปหาเล่นอย่างอื่นก็จะมี สุ่มกาชาอัพพลังก่อนเอออัพพลังก่อนนะครับ อัพพลังก่อนตอนนี้ระบบเนี่ยมันยังขาดอีกหนึ่งระบบที่ยังไม่เปิดนะครับเลเวลยังไม่ถึงนะ ก็พยายามมาอัพตรงประดับก่อนนะครับอุปกรณ์เนี่ยมันจะมี enchant นะเพิ่มเลเวลนะครับตรงนี้นะครับก็หาที่มาอัพได้แล้วก็จะมีปลุกพลังนะครับก็คือตีบวกดาวนั่นเองนะฮะ ก็ผมพยายามตีบวกไปบวกหนึ่งบวกสองอ่ะเดี๋ยวมาสุ่มกาชากันนะครับ เรามาลุ้นกันเลยผมมีตั๋วอยู่เยอะมากนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบใบได้นะครับสุ่มได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบครั้งอ่ะ เดี๋ยวผมสุ่มหูป้าฟรีก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยใช้ตั๋วนะครับอีกทีหนึ่งนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาสุ่มหูป้ากันเถอะ มาครับสุ่มกาชากันนะครับได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบครั้งนะฮะผม หนึ่งร้อยสิบใบนะฮะ เอามาดูกันนะครับว่าจะออกเทพไม่ใช่ออกเทพเดี๋ยวออกสี่ดาวหรือเปล่านะฮะ แต่ว่ามันการันตีสามดาวอยู่แล้วนะครับยังไงก็ต้องได้สามดาวขั้นต่ำอยู่แล้วในการสุ่มสิบครั้งแต่แต่ละครั้งเนี่ยจะออกสามดาวหนึ่งตัวแน่นอน ตัวอะไร เอ้ยเฮ้ย อย่าโดนลันนะฮะก็เป็น A นะสามดาวนะครับถ้า A เนี่ยเป็นสามดาวเนาะ Pokemon น้ำพลังจิตนะครับผมมันเขียนว่ากายสิทธิ์นะฮะโอ้โหดูแปลซะ นะครับ skill ก็ไปดูกันได้นะไปดูในโปเกเด็กได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่เคยลองเล่นเหมือนกันนะครับมา เฮ้ยเหมือนจะได้ Pokemon ใหม่ว่ะ โอ้ย Pokemon ใหม่จริงด้วยนะครับพลังมันขึ้นมาไง ได้กูดักนะครับผมสามดาวเหมือนกันนะคือถ้าเกิดว่าพลังเราขึ้นตอนเราสุ่มกาชาแล้วเราได้ Pokemon ตัวใหม่ในการที่เราได้ Pokemon ใหม่แต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีพลังของสมุดภาพด้วยนะ เราเจอ Pokemon ใหม่เยอะมันจะมีการปลดล็อก stat ด้วยนะครับมารอบที่สามครับครั้งที่สามสิบ โอ้ได้ลูจูล่านะครับผมอุ้ยตัวใหม่ นี่คือโลที่สามครั้งที่สามสิบแล้วนะครับ ก็ได้มานะครับ อ่าต่อเลยแล้วกันนะครับ โลที่สี่นะครับครั้งที่สี่สิบนะฮะมา สุ่มกันรัวๆเลยนะครับผมว่าจะเปิดครั้งละร้อยแหละนะครับ ปัง โอ้พิกซี่เปล่า ไอ้ปิปปี้นี่ แคลฟรี่นะครับมา ต่อมาครับ roll ที่ห้าแล้วนะครับ roll ที่ห้าจะเป็น รอบที่ห้าสิบแล้วนะครับมาจัดไปเลยนะครับกาชาเทพวันนี้ โอ้ได้เนียสนะครับโอ้ตัวนี้เคยได้แล้วนะ เอาเก็บไว้ ย่อยฉาดก็ได้มั้ง ยังไม่เคยเอา Pokemon ซ้ำๆไปลองทำอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง เอาได้อาบอกนะฮะโอ้ได้สามดาวหมดเลยอะนะครับไม่มีสี่ดาวมาสักตัวเดียวนะ โอเคไปโลที่เจ็ดนะครับผม โลที่เจ็ดแล้วใช่ไหม โอ้ได้อีวาร์กนะครับผม โรที่เจ็ดนะ มาจัดไปนะครับต่อกันเลยนะฮะ มา เอ้ยโลที่เก้าเอ้ย โลที่แปดเองนี่หว่าเจ็ดแปด โอ้ซ้ำอีกแล้วนะ กี่กี่รอบวะเนี่ยตอนนี้ โอ้เก้าสิบ มาร้อยสิบ เฮ้ยตัวใหม่ครับผมเลอพาสโอ้ยได้เลอพาสมาครับเลอพาสสามดาวนะ เฮ้ยได้ Pokemon ตัวใหม่มานะครับโอเคเหลืออีกสองครั้งป่ะเหมือนจะสุ่มไปแล้วเก้าสิบป่ะ เมื่อกี้นับผิดนะฮะอ่ะโอเคต่อมาครับครั้งที่หนึ่งร้อยนะครับผม น่าจะออกแล้วมั้งครั้งที่หนึ่งร้อยเฮ้ย โอ้โหได้ซ้ำนะฮะอ่ะแล้วมีอีกครั้งหนึ่งนะครับมา ครั้งนี้ต้องออกแน่นอนครับเทพจัดมา สี่ดาวบ้างเถิด โป้ง เฮ้ยสี่ดาว โอ้ยเป็นฟูจิกิบานานะครับเคยได้แล้วนะอ่าโอเคก็ได้มานะครับเนี่ยครับเมื่อมี Pokemon ตัวนี้อยู่แล้วมันจะกลายเป็นชาร์จสี่สิบชิ้นนะครับอัตโนมัติโอเค อ่ะก็ถือว่าดีอยู่นะครับถ้าเกิดได้ Pokemon ซ้ำเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับในการสุ่มกาชาเนาะ แล้วก็ เมื่อกี้มันผมจะเห็นมันมีอะไรขึ้นมาตรงคำว่าโค้ด นี่อันนี้คือกดสะสมโบนัสนะครับนี่ครับมันจะรับของได้ถ้าเกิดว่าเราได้ Pokemon ใหม่ๆเป็นเป็นชุดๆนะครับมันจะได้ปลดล็อก stat ด้วยความเร็วอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า นะฮะแล้วก็มีตัวละครด้วยนะผมเห็นอยู่ นี่ครับปลดล็อกมูซาชินะครับผมอ๋อถ้าเกิดว่าได้เนียสนะครับได้โดกัสแล้วก็ได้อาร์บอกนะครับสามตัวนะครับก็จะปลดล็อกตัวละครเนาะเนี่ยมันจะมีการปลดล็อกของตัวละครด้วยนะครับเงื่อนไขแต่ละเงื่อนไขไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกทีนึงแล้วกันนะตรงนี้นะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลุยด่านผจญภัยกันบ้างนะ ก็เป็นบทที่เจ็ดป่ะ นี่ไง ก็มาเริ่มกันเลยด่านแรกนะครับ ก็ไปกันแบบไวๆนะฮะ คือตอนนี้ผมมีพลังกายมันเหลือไง ก็เล่นกิจกรรมหมดแล้วนะครับ สุดท้ายผมก็จะมาตบปิดท้ายด้วยด่านผจญภัยแหละนะครับ เพื่อให้มันปลดล็อก achievement ด้วยนะฮะ โอเค เล่นง่ายนะครับ ด่านผจญภัยนี่ไม่มีอะไรเลยนะครับ เล่นง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่คุณตีให้ถูกจังหวะก็พอนะครับ มันจะมีจังหวะในการกดอยู่ ถ้า auto ก็ให้ auto ไปเลยนะครับ auto มันก็จะจบด้วย good บ้าง great บ้าง มันไม่ค่อยได้ติด perfect เท่าไหร่นะ ติด perfect น้อยมากนะครับ อ่ะโอเค อ่ะประมาณนี้ครับ ก็ไล่เล่นไปนะ มีประมาณสิบ สิบ stage ได้นะตอนนี้นะครับ ก็ลองดูนะ ก็ให้ได้สามดาวเยอะๆแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ผ่านเก้าไปแล้วนะฮะ ก็ง่ายมากนะครับในการเล่นนะครับ อ่ะด่านสุดท้ายแล้วครับ ก็จะขึ้นไปถูบทที่แปดแล้วนะครับ บทที่เจ็ด ตีไปเลยครับ พลังกายก็ใกล้หมดละ โอ้โห สบายมาก damage ผมยังหนักอยู่นะฮะ จริงๆ damage ประมาณนี้สามารถไปได้ถึงด่านสิบด่านสิบเอ็ดเลย ไปได้ไกลกว่านี้นะ เพราะว่าตรงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ คือด่านผจญภัยผมไม่ได้มาเล่นทุกวันด้วยไง พลังกายมันเหลือก็เลยมาลงด้วยตรงนี้ โอ้โห สบายเลย damage เหลือๆเลยอะนะครับ แจ่มเลย ลืมดูเลยว่าบอสเป็นตัวอะไร เอาละครับ มาแล้ว เกงโคงะนะฮะ มาเลยครับ โดนเลยครับ เกงโคงะ โดนไปดี โดนไปดี นี่ไง โดนไปดี โดนไปดีครับ โดนไปดีครับ เป็นชุดจะบอกแค่นี้ อึบ อื้อหือ อื้อหือ เรียบร้อย เฮ้ย นั่นแน่ โอ้โห โอ้ตายเลยครับ โอ้ยซ้ำตายเลยครับผม ทีเดียว เจอ ulti ของเกงโคงะไปล่วงเลยนะฮะ ค่อนข้างแรงอยู่นะครับ โอ้โห สงสัยจะไม่ได้สี่สามดาวแล้ว เพราะ Pokemon ตายไปตัวหนึ่ง อ่ะ โอเค ผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะ สำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เจ้ามันโซนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ